ครับวันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวตลาดบ้านโป่งยามเย็นดูนะครับดูว่าวันนี้จะมีร้านเยอะขนาดไหนแล้วก็ รถจะติดไหมที่บ้านโป่งนี่ขึ้นชื่อเลยครับรถติดมาก ไม่รู้ว่าติดเพราะอะไรก็เดี๋ยวดูกันครับว่าร้านค้าจะเยอะขนาดไหนผมคิดว่าบ้านโป่งนี่ร้านค้าเยอะมากเยอะมากๆเลยด้วย ตรงนี้ก็เพิ่งสร้างทางรถไฟ คู่เสร็จนะครับรถก็จะติดหน่อย อันนี้เดี๋ยวดูตอน รถไฟไปแล้วนะ คนก็จะแย่งกันขึ้นดู เนี่ยดูดิไม่รู้เขาจะรีบไปไหนกันเนี่ยเอาต่างคนก็ต่างขึ้นดู <laughs> สนุกครับขับตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเราก็ไปเติมน้ำมันก่อนครับเพราะวันนี้มากับเมียเพราะว่าถ้าเข้าปั๊มกับเมียก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ ให้เมียเป็นคนจ่าย เราก็สบายตัว แต่ปกติแล้วเมียผมก็เป็นคนจ่ายค่าน้ำมันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร
เดี๋ยวก่อนเลย
<laughs> ก็วันนี้จัดไปเต็มถังเลย เมียมาด้วยต้องเต็มถัง ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วเลยเราก็มุ่งหน้าไปตลาดริมน้ำเลยนะครับไปซื้อสลัดให้เพื่อนเมียซะหน่อยเพื่อนเมียอยากกิน
ซื้อตรงไหน เนี่ย
เข้ามาก็ไม่มีที่จอดครับผมก็ใช้เมียไป
เริ่มตั้งแต่อันนี้แล้ว
ยกรถให้หน่อย
เดี๋ยว
ยกดิยกนี่แหละคันนี้แหละยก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 สิ
ไม่ใช่จูงมาดิ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ต้องงาน
มาแล้ว
ก็ตลาดตรงนี้ก็จะมีเฉพาะช่วงเย็นนะครับ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจนะครับ ผมกลับมาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดแบบนี้ ก็ลองมาเดินกันดูครับ เพราะว่า ผมว่ามันบรรยากาศดีนะครับ ของขายเยอะ มีที่จอดรถสะดวกสบาย ลองมาเดินกันดูครับผม ก็ซื้อสลัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปอีกร้านหนึ่งเมียบอกว่าเพื่อนมันอยากกินสเต็กด้วย เมียมันก็แอบสงสัยว่าลูกมันเป็นฝรั่งหรือเปล่า อยากกินแต่อาหารฝรั่ง ก็ตอนนี้ก็มาถึงร้านไฮโฟแล้วครับ ร้านนี้สเต็กอร่อยนะครับ แฟนผมโทรมาสั่งไว้ ก็เดี๋ยวไปเอาสเต็กเสร็จก็มุ่งหน้าไปบ้านปอนบ้านเพื่อนแฟน ก็เดี๋ยวเอาของไปฝากไว้ เพราะว่า
เราให้ปอนเลยครับ
เราไม่เข้าโรงพยาบาล ปอนนอนอยู่โรงพยาบาล นี่ขนาดมันเป็นโควิดนะ มันยังอยากกินนู่นอยากกินนี่ อยากกินสเต็ก อยากกินสลัด ลูกมันน่าจะเป็นฝรั่งผมดูแล้ว ก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปบ้านเพื่อนของแฟนเลยผมเลยนะครับ เดี๋ยวเอาของไปฝากไว้ เพราะว่าไม่กล้าเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวให้ญาติพี่น้องเขาเอาไปให้ ก็สนามขวามือนี้ก็จะเป็นสนามวิ่งของนักออกกำลังกาย เนี่ยทางเนี้ยวิ่งทางตรงยาวประมาณ2โล ลองมาวิ่งกันได้ครับ
สวัสดีครับ
ก็เอาของให้เพื่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปตลาดกัน ตลาดบ้านโป่งก็เดี๋ยวดูครับว่าตลาดบ้านโป่งร้านค้าจะเยอะขนาดไหน ผมว่าเยอะเลยแหละ เยอะพอสมควร เยอะมากๆเลยด้วย อันนี้ก็แอบเจอพี่เขาคันหนึ่งก็เลยแอบทักพยักหน้าทักทายกันนิดหน่อย แต่พี่เขาคงไม่เห็นผม
ฮะ เต้าถึงหรือปังเย็น ปังเย็นหรือเต้าถึงดี ปังเย็นดีกว่าลูกจะได้กินได้ ปังเย็น น้องโหน่งไม่กินแล้วไม่อิ่มเหรอ เขาบอกว่าอะไร แล้วคืนไม่หิวปะล่ะ ปังเย็นเราซื้อร้านไหน ถ้าเต้าถึงร้านนี้ ไม่ขาย
ก็เดี๋ยวเราแวะไปซื้อเต้าทึงกันนิดนึง ร้านนี้ร้านอร่อยครับ คนเยอะแต่วันนี้รีบมาก็คนน้อยนิดนึง
ถึงแล้วร้านเต้าถึง
เขาเขียนว่าเต้าทึงเย็นร้อน แต่ไม่รู้ทำไมว่าเขาเขียนหน้าร้านว่าบัวลอยแต้จิ๋วผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือว่าผมไม่รู้จักก็ไม่รู้นะ ก็ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มุ่งหน้ากลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวลองดูซ้ายขวาข้างทางนะครับ ร้านค้ามันเยอะมาก ของกินเยอะครับบ้านโป่งลองมาเที่ยวดูนะครับ ของกินจะเยอะมากช่วงเย็นๆนะครับ ทั้งตลาดเลยครับเส้นนี้ ตรงไปยันวงเวียนช้างเลยครับ ก็เดี๋ยวลองชมบรรยากาศยามเย็นของบ้านโป่งบ้านผมเองครับ ก็ว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้ครับ
เราไม่ใส่อะไรไป นะ
ก็บ้านผมก็จะไกลจากตลาดบ้านโป่งนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วก็ขอตัวไปกินของอร่อยๆหน่อยนะครับบ้านโป่งของอร่อยเยอะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ